สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะพาทุกท่านไปรู้จักกับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ชื่อว่า
การสืบชะตาค่ะ เอ๊ะแล้วการสืบชะตานี่คืออะไรคะ
อ๋อ การสืบชะตานะคะ เป็นพิธีกรรมทางศาสนาอย่างหนึ่งของคนภาคเหนือค่ะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งนะคะ ในด้านพิธีกรรมค่ะ ค่ะ การสืบชะตานี้นะคะ คนภาคเหนือนะคะ มีความเชื่อกันว่าการสืบชะตานี้นะคะ เป็นการลดเคราะห์และต่อดวงชะตาชีวิตให้ยืนยาวค่ะ
ค่ะ แล้ววิธีวิธีการเตรียมงานแล้วก็พิธีการสืบชะตานี่เป็นอย่างไรคะ
ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะก็มาอยู่ที่วัดสันเจดีย์ริมปิงค่ะ แล้วพวกเราก็จะพากันไปดูพิธีกรรมและก็ขั้นตอนการประกอบพิธีกันค่ะ
งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เราก็จะไปถามนะคะ คุณพ่อสิงห์คำไฝ่นันตาค่ะมกทายกวัดสันเจดีย์ริมปิงนะคะ ว่าพิธีกรรมในการเตรียมพิธีกรรมสืบชะตาเนี่ยค่ะ มีขั้นตอนในการเตรียมอย่างไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณพ่อสิงห์คำไฝ่นันตากันเลยค่ะ แล้วก็พิธีการสืบชะตาเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
คือการสืบชะตานี่ก็จะต้องเตรียมหลายอย่าง ไว้ใน วัสดุในสิ่งของที่จะเอามา ทำพิธีนี่ก็
อันนี้อย่าง
อันนี้ก็คือเพื่อจะเรียกว่า เรียกว่าไม้กำเนาะไม้กำ
อ๋อ
เรียกว่าไม้กำ ไม้กำแต่จะประดับตกแต่งด้วย ดอกไม้ธูปเทียน ใบ ใบที่ว่าใบไม้ที่ว่าเป็นมงคลที่ว่าจะเรียกใบเงินใบทองใบโชค แล้วก็ ใบใบนาคใบ ชื่อ ชื่อชื่อของต้นไม้ที่ว่าเป็นมงคลจะเอามา ไม้ที่ว่าชื่อเป็นมงคลไม้ เป็น ดอกเงินดอกทองดอกคำดอกไม้ใบโชคมันมันเนี่ยใบใบโชค ใบโชค แล้วก็ มันว่าใบขนุนใบบรรนุนเนี่ยเราจะเอามาเข้าทำพิธีในการพิธีสืบชะตา
ค่ะจะมีใบขนุน ที่เขาจะมาทำเป็น
การสืบชะตานี้
เป็นใบโชคใบลาภนะคะ
จะมีอยู่อย่าง สืบสืบชะตาแบบทั่วไปแบบส่วนรวมแบบแบบชะตาหลวงเนาะแบบวันนี้จะสืบชะตาหลวง
การประกอบพิธีกรรมการสืบชะตานั้น มักทำกันในตอนเช้าถึงเที่ยงวัน ผู้ที่จะสืบชะตาเป็นผู้กำหนดวันประกอบพิธี และเมื่อถึงวันประกอบพิธีจะนิมนต์พระสงฆ์มา และจัดเตรียมสิ่งของเครื่องใช้ในการประกอบพิธีการสืบชะตา ดังนี้ค่ะ สิ่งของที่ใช้ในการประกอบพิธีที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง ไม้งามสี ซึ่งเป็นไม้งามขนาดเล็ก จำนวนเท่ากับหรือมากกว่าอายุของผู้สืบชะตา ประมาณ สองถึงสาม อันก็ได้ สอง ไม้งามขนาดห่วงสามอัน แล้วนำไม้งามค้าสีมามัดติดไม้งามขนาดใหญ่ โดยแบ่งเป็นมัดๆเท่าๆกัน สาม มัด สาม กระทงกาบกล้วย หรือสตวง ข้างในใส่หมาก เมี่ยง พลู บุหรี่ ข้าวต้ม ขนมต่างๆ ปักช่อ หรือ ธงสามชาย ทำด้วยกระดาษสีต่างๆ รอบๆ กระทงเก้าอัน สี่ ขันตั้ง เป็นพานใส่กรวยหมากพลูแปดอัน กรวยดอกไม้ธูปเทียนแปดอัน กระทงเล็กๆใส่ข้าวเปลือกข้าวสารอย่างละหนึ่งอัน ผ้าขาว ผ้าแดง หมาก สิบสามเส้น เบี้ย สิบสามอัน ห้า หน่อกล้วย หน่ออ้อย กระบอกข้าวเปลือก กระบอกข้าวสาร กระบอกน้ำ กระบอกทราย สะพานลวดเงิน สะพานลวดทอง เมื่อจัดหาอุปกรณ์ครบแล้ว พอได้เวลาพระสงฆ์จะมาถึง และทำการพิธีที่ผู้จะสืบชะตา โดยเรียกขวัญสะเดาะเคราะห์ และนำสิ่งของต่างๆเหล่านี้ไปไว้ที่ต้นโพหรือต้นสี การทำพิธีกรรมการสืบชะตา เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ที่ประสบเคราะห์กรรม หรือผู้ป่วยให้กลับคืนสู่สภาพปกติ และเพื่อเป็นสิริมงคล ขับไล่สิ่งเลวร้ายให้ผ่านพ้นไปได้